เว็บเครื่องเมืองงานหลังนี่อยู่เมื่อคืนมาอยู่ในสามทุ่ม แต่บ่คำปานใด เพราะมั่งเต้นข้าวหนึ่งเพิ่น คณะครู่เพิ่นก็ ต่างคนต่างเมื่อบ้าน
นี่ทุกคน บรรยากาศบ้านๆนะคะ บรรยากาศบ้านๆของชีวิตคนบ้านๆ ลงหนอง
มันเป็นปลาธรรมชาติมันเลย
แมนค่ะ
เป็นซัมเมอร์เลิกมันเนาะนี่เนาะมันสวมนี่นี่แหละ
ค่ะ <laughs>
น้องใจยังไม่
ปลาดุกหรือปลาหยังบอ
หัน
ย
หันหน้ามาพี่ลูกมันเจ็บไว้หันหน้ามาพี่
โอ้ย คือเป็นตะล่องแท้ลูก
เออ
ว้าว เอาโชว์กล้องน้องยุทธ
มาจับมาจับเลยจับได้บ่
ว้าว ตัวใหญ่มากครับ
เปิดโอ้
<laughs> อ้าว เอ้ย เก่งเก่ง อยากลงหนองอยู่ปะจ๊ากนี่น้องยุทธนี่
ยังกล้องอยู่
<laughs> น้ำเลิกว่ะค่ะ ไปหนองข้างบนจังลง
ที่กับน้องลูกกล่องแล้วบาท
สูบสูบน้องไผ่หัน โอ้ แล้วสูบผู้เดียวล่าบ่ อืม สูบถามู ผู้ใดคือสลาดแต่ขี่มอไซค์มาน่ะ
เยอะ
วานหาม
เราต้องจะหวาน ให้หันไปดูหันไปดูหันไปดู
จวดจวดอีกแล้วบ่ หามยาว
จะว่า
น่าต้อง
หวานไม่ได้
<laughs>
นะเห็นมอง
เห็น นี่ไงนะต้องจะ
ต้องจะหวาน มานะต้องมา
ว่าน
two three
<laughs> สวัสดีค่ะ ตาทาก่อน
มามาไปยืนอยู่ข้างน้องได้ไป
สวัสดีค่ะ <laughs> มาลุงพี่ เขาจีแล้วก็มีผลอยู่กองไฟ
กับปูกิน
เขาทา
นี่นี่ล่ะเพิ่มมาอยู่ตัวหนึ่งอยู่
ตัวใหญ่ใช่ไหม <laughs> นะวิตาเถอะมันนี่มันแดดนะลูก พี่พี่ นี่มาอยู่ใกล้แม่มา แดดมันร้อนนะน่ะ แม่ยังร้อนเลย
เสียงดำละ
มานี่ลูก
ว่ายน้ำไม่เป็น
<laughs> ดูนันนิกนันนิกจะถ่ายมาฟังแม่
ถ่ายสวนกันนี่
ถ่ายสวนกัน ปื๊ด
เออมันได้กินได้แม่ผู้ที่กระไดกินเนี่ย
<laughs>
มันต้มใส่เส้น
อ่านันนิกฟื้นแล้วบ่
แม่ว่าตัดเนาะ
ยังบ่ฟื้น ตาโตเป็นสาวแล้วนะนันนิก
ว่าไปวัน
<laughs> เซไปเซมา เจ้าน้อยก็เซลงน้อง <laughs> ของแท้ ปื๊ด
โอ้
ยกดูละลุงยกดู ปื๊
อ้าว
ด
อ้าวน่ะน่ะน่ะโอ้ อยู่บ้านลูกแล้วมั้งปลาดุกลูก
มีแต่ขี้เหอะ
ว่านะปลาดุกปลาดุก เคยจับบ่จับเบิ้ง ระวังหัว
ได้ปลา ได้ปลาหมอ
อ้อมตั้งโอ้โหอ้อมจ้ะ
เอาปลาขึ้นมือเทิง เอาปลาไปให้ข้าเจ้า หาม
ครับเดี๋ยวอยู่โอ้กุ้งกระไร
ตัวเดียว
กุ้งกระไร
อาแต่ว่าถ้าเก็บได้อยู่ด้วยนี่
เนาะกุ้งไหลอยู่ได้พุ่น
อืม กุ้งหลาย
โอ้กุ้งอะไรเลยหน่อยไอ้หน่อย ฮะ กุ้งยังไงเลย
กุ้งหลายอยู่เด้
ไหลเก็บเอาแล้ว
บิตามาข้างนี้ลูก
เป็นเส้นพยาเอ็ดเขา เรียนเส้นเบิดหมู่บ้านเลยคือว่ามา
เบิดหมู่บ้านแล้วนี่
เนี่ยผู้ใหญ่บ้านคือบ่โทรหาเราเนี่ย
เรียนเซินเบิดหมู่บ้านน่ะละข้าเจ้าบ่ละมา
แล้วผมไอ้ถ่ายรูปไปลงลงสาวหันถ่ายอีอีเงาะลงไล่หมู่บ้านแล้ว
อืม
สิเข้าอยู่บ่สิเชิญเขาบ่ยังดอกมัน
กิจกรรมอสม
ส่วนรวมอืมแม่น
ของงานลาดงานหลวงของเขาล่ะ
เฮาสิเข้าไปให้ปวดหัวเนี่ย
บ่บางที่ไอ้ไอ้หยังอะเขาเชิญเข้ากลุ่มนั่นบางทีเขาไม่ได้ตอบรับอ่ะมันมันเหิงไงสองสามมื้อมัน
อืม ผู้ใดพ่ออันน่ะพ่อเอ
มาแล้วหนึ่งตัว
อ้าว
โอ้ บ่ใส่แว่นตาแนวนี้นะ
<laughs> ก็ว่าแว่นเลยนะ โยนไปจังได้กลับลงคือเก่า <laughs> จอมแล้ววะโยนปุ๊บจอมลงไปคือเก่า
เขาจะเศร้าปล่อยอยู่ ตาแล้ว
ว่าสิส่งเองไอ้ที่
เออพวกนี้ทั้งกับย่างหมูย่างยังน่ะ